เหมือนน้าแตเนี่ยเห็นไหม เหมือนน้าแตเนี่ย ถ้าคนไม่ได้ดูผมตั้งแต่ ไม่ได้ดูว่าอีเสียศูนย์ทำอะไรกับผมมาก่อน มันด่ามันนั่นมันนี่ แล้วมันไปลบคลิป ผมก็ต้องออกมาอธิบาย ผมก็ต้องออกมาตอบโต้ คนที่เพิ่งเข้ามาดู อ้าว ไอ้นี่เลวเว้ย นั่งด่าพี่ตอนเช้าตอนเย็น ตอนเช้าตอนเย็นอยู่ แต่เขาไม่รู้นะ เขาไม่ได้ดูย้อนหลังไปนะว่า อาทิตย์สองอาทิตย์นั้น อีห่านี่ลบคลิปไปแล้วสี่ห้าคลิปนะ คลิปมันหายไปแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นคนดีค่ะ เหมือนกัน เหมือนกัน ท่านรู้จักคดีนี้ตั้งแต่แค่นำเสนอข่าวว่าเด็ก 3 ขวบหาย แล้วก็ไล่ยาวมา คนที่เขาฟัง คนที่เขาติดตามข่าว เขาจะดู ดู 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 ดูไปเรื่อยๆ แต่คนที่ไม่พูดอะไรเลย เงียบกริบ เงียบกริบเลยคือใครรู้ไหม เสียศูนย์จ้า เสียศูนย์เงียบกริบจ้า ไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่ตีได้ตีนี่ ตีนี่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ให้สัมภาษณ์ เดี๋ยวไปวัด ไปวัด ไป ไม่ได้เลยเนี่ย นักข่าวเยอะเลย ฮัลโหล ฮัลโหล แต่ มาฮับกูแน่นี่ นักข่าวอยู่เต็มเฮือนกูนี่แหม มาฮับกูแน่ เร็วๆๆ นั่นแหละ อันแหละ บ่อยากอยู่ นั่นแหละ
เยี่ยมเลยเนาะ
แค่ได้ฟังคลิปเสียง แค่ได้ฟังคลิปเสียง ได้ฟังคลิปเสียงนิดเดียว รีบไปลงบันทึกประจำวัน ฉันปกป้องตัวเองค่ะ ฉันปกป้องสิทธิ์ค่ะ ไม่ใช่ มึงไม่ได้ปกป้องสิทธิ์หาอะไรของมึงหรอก มึงแค่อยากให้กูนี่เงียบ มึงแค่อยากให้กูนี่หุบปาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่เขามาติดตามคดีเนี่ย เขามาติดตามตั้งแต่เด็กหาย ยาวมา 3-4 ปีเนี่ย แล้ว ณ ตอนนั้น ท่านเห็นพฤติกรรมอะไรไหม ผมถึงเอาเรื่องของผมเนี่ย มาเปรียบเทียบให้ฟัง ณ ตอนนั้น ใครให้สัมภาษณ์ ใครให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเยอะที่สุด นั่นคือพ่อพระเอกและแม่นางเอก พ่อพระเอกและแม่นางเอกเนี่ยให้สัมภาษณ์นักข่าวทุกวัน ออกสื่อตลอด เพื่ออะไรรู้ไหม อยากจะพูด อยากจะอธิบายทุกอย่าง อยากจะอธิบาย อธิบาย ยิ่งอธิบายมันยิ่งแย่ เพราะคนเพิ่งเห็น ตั้งแต่นั้นมาดูพฤติกรรม ใครชอบก็ชอบไป อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่ง เอ้า ใครที่เป็น FC ฝั่งไอ้ผู้เสียศูนย์นี่ก็เกลียด ไอ้นี่สองผัวเมียก็พูดไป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 พูดให้สัมภาษณ์พูด แล้วถามหน่อยมั้ย ระหว่างพ่อพระเอกและแม่นางเอก กับเสียศูนย์ เจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งไหน เจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งตรงกลางเหรอ เอาคิดเอาเอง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  จากนั้นเป็นยังไง คนมันก็พูดไปพูดพูดยิ่งพูดยิ่งพูดยิ่งเยอะ ยิ่งพูดยิ่งเยอะยิ่งเยอะเยอะไปเรื่อย เหมือนน้าแตเนี่ยเห็นไหมเหมือนน้าแตเนี่ยถ้าคนไม่ได้ดูผมตั้งแต่ไม่ได้ดูว่าอีเสียศูนย์ทำอะไรกับผมมาก่อน มันด่ามันนั่นมันนี่แล้วมันไปลบคลิป ผมก็ต้องออกมาอธิบาย ผมก็ต้องออกมาตอบโต้ คนที่เพิ่งเข้ามาดูอ้าวไอ้นี่เลวไว้นั่งด่าพี่ตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นอยู่แต่เขาไม่รู้นะ เขาไม่ได้รู้ดูย้อนหลังไปนะว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นั้นอีหานี่ลบคลิปไปแล้ว 4-5 คลิปนะ คลิปมันหายไปแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นคนดีค่ะ เหมือนกันเหมือนกัน ท่านรู้จักคดีนี้ตั้งแต่แค่นำเสนอข่าวว่าเด็ก3 ขวบหายแล้วก็ไล่ยาวมาคนที่ เขาฟังคนที่เขาติดตามข่าวเขาจะดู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 ไปเรื่อยๆ แต่คนที่ไม่พูดอะไรเลยเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเลยคือใครรู้ไหมเสียศูนย์จ้า เสียศูนย์เงียบกิ๊บจ้าไม่ให้สัมภาษณ์ไม่เอาไม่ตีได้ตีนี่ตีนี่ไม่เอาไม่เอาไม่ให้สัมภาษณ์ เดี๋ยวไปวัดไปวัดไป ไม่ได้เลยเนี่ยนักข่าวเยอะเลยฮัลโหลฮัลโหลแต่ มาหากูแน่นี่ นักข่าวอยู่เต็มเฮือนกูนี่แหม มาหากูแน่เร็วๆเออนั่นแหละ เออ อันแรกไม่อยากอยู่ นั่นแหละ แต่ละวัน แต่ละวันคือ ไม่อยู่ บ้าน ไม่ชอบนักข่าว ไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้พูด เงียบมาโดยตลอด เงียบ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 มาโดยตลอด <coughs> ท่านเห็นความแตกต่างไหม นั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไงเขาพยายามเห็นไหม ผมถึงบอกแล้วไงเขาดูอะไร พฤติกรรม พฤติกรรม พฤติกรรมของคน พฤติกรรมของคนอยู่ในครอบครัว นี่แหละผมถึงบอกว่า คนที่ไม่พูดไม่ใช่ว่าไม่ผิด คนที่ไม่พูดไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะ คนเราเนี่ยนะ <laughs> มึงไม่พูดอะไรมึงเป็นคนดีเหรอไม่ใช่หรอกเสียศูนย์ไม่ใช่หรอก กูถึงเปรียบเทียบให้ฟัง นะแต่ถึงเปรียบเทียบให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะไปจ้างทนาย มาฟ้องน้าแตเนี่ยว่าน้าแตนั่งด่าเขาอยู่เนี่ยออกชื่อนามสกุลเนี่ย ถามหน่อยสิว่ามึงทำอะไรให้กับกูมาก่อน มึงด่าคนอยู่ในครอบครัว ฮะมึงปล่อยให้เขาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง มึงนินทาครอบครัวให้คนอื่นฟัง จนคนอื่นมาเล่าให้ฟังว่านี่ลูกสาวเจ้าเนี่ยมาด่าเจ้าเนี่ยมาด่าพ่อด่าแม่เนี่ย มึงไปนินทาชาวบ้านไปนินทาครอบครัวตัวเองให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็มาเล่าให้ตากับยายฟัง มึงทำวีรกรรมอะไรมาก่อน ถึงตอนนี้อ่ะลบคลิป แล้วก็เป็นคนดีดีเลิศประเสริฐศรีจ้า เป็นนางเป็นนางเอกนี่ค่อยเป็นนางเอกนะไอ้ไหลนี่มันด่าค่อยนะ เป็นไงจ๊ะ แล้วทีนี้เป็นยังไง ฟ้องมันเลยฟ้องมันเลยฉันไม่พูดอะไรนะฉันไม่พูดนะฉันเป็นคนดีที่สุดเลยนะ FC เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะไอ้ไหลมันด่าฉันน่ะเห็นไหมเห็นไหม <laughs> นั่นแหละ ทีนี้ ท่านลองสังเกตดูสิ แต่ก่อนไม่พูดแต่ก่อนไม่พูด ปิดบ้านไปซื้อไม้อัดมาตอกหน้าบ้านท่านยังจำภาพได้เนาะ แล้วก็โทรหาน้าแต่ไป ไปนั่นไปนี่ไปนั่นไปนี่ ทำอะไรรู้ไหม แดกเหล้าจ้า กินเหล้า กินเหล้า ออกไปข้างนอก คนรู้ไหมไม่รู้คนเขาไม่รู้ ผมถึงถามไงว่า ตอนไปนั่นไปนี่กับน้าแต่เนี่ยมึงคิดถึงลูกมึงไหม มึงคิดถึงลูกมึงไหม นั่นแหละ ทีนี้ พอ คนหนึ่งให้สัมภาษณ์ทุกวัน คนหนึ่งมียูทูบเบอร์ รายล้อมอยู่ 40-50 ช่องถ่ายพฤติกรรมถ่ายพฤติกรรมทุกวัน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  ถ่ายพฤติกรรมทุกวัน คุณรู้ไหมว่า ความกดดันของมนุษย์มันมี ความกดดันความเครียด ของมนุษย์มันมี เวลามันพูดหลุดอะไรออกไปเก็บ พูดหลุดไปเก็บ พูดหลุดอะไรเก็บ มีประเด็นอะไรที่เก็บ ทำไมหมายถึงออกช้า เก็บพฤติกรรมไงครับเก็บไว้อันนี้พฤติกรรมเก็บไว้ นั่นแหละ พฤติกรรมว่าให้พ่อให้แม่เก็บ เก็บไว้ ฆ่าหมาแล้วเก็บไว้ เอาลูกไปขังไว้ในรถแล้วเก็บไว้ เก็บพฤติกรรม ของพ่อพระเอกและแม่นางเอก ตัดวงจรสายสัมพันธ์ตัดวงจรสายสัมพันธ์ของครอบครัว ตัดวงจรสายสัมพันธ์ของครอบครัวคืออะไรรู้ไหม เสียศูนย์ ต้องมากินข้าวกับคนอยู่ในครอบครัว เสียศูนย์ต้องมากินข้าวกับตากับยายต้องมากินข้าวกับน้องๆต้องมาทำยังไงก็ได้ ต้องตัดสายสัมพันธ์ ออกให้ได้ อย่าให้ป้าแตนได้เข้ามาอยู่ในบ้าน ห้ามให้เขาเข้ามาหายายได้ห้ามเข้ามาหาตายายได้หาครอบครัวหาน้องๆได้ เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวข้อมูลมันจะรั่ว เดี๋ยวข้อมูลมันจะรั่ว นั่นแหละ ทีนี้ พอ ถ้าเกิดว่าเอ้า เสียศูนย์มันกินข้าวเสียศูนย์มากินข้าวกับตากับยายทุกวัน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 ไปนั่นไปนี่ แล้วป้าแตนจะกล้าเข้ามาเหรอไม่มีทาง ไม่มีทาง เห็นไหมทุกครั้งที่เสียศูนย์ไลฟ์สด มีแต่บอกว่าเนี่ยพายายไปหาหมอ อ้าวทั้งที่มันเป็นเรื่องปกติคนอยู่ในครอบครัวพาตาพายายไปหาหมออยู่แล้ว เนี่ยซื้อกับข้าวมาให้ตาให้ยายมึงสร้างภาพมาตั้งแต่ไหนแล้วว่าเฮ้ยมึงต้องมากินข้าวกับตากับยายแล้วพายายไปกินข้าว เพื่อต้องการอะไร เพื่อต้องการไม่ให้ป้าแตนเนี่ยเข้ามาหาตาหายายได้ มาหาคนอยู่ในครอบครัวเนี่ย แต่เป็นยังไงล่ะ พอเข้ามาไม่ได้ กลับกลายเป็นแบบว่าคุณเห็นไหม คุณเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหม เมื่อป้าแตนเข้ามาหาคนอยู่ในครอบครัวไม่ได้ สังคมที่เขาไม่ได้มาอินกับคดีนี้ ที่เขาดูผ่านๆคดีคือเขาจะมองว่า คนที่ไม่กล้าเข้ามาหาพ่อแม่ หรือไม่เอาพ่อไม่เอาแม่ นั่นคือลูกกตัญญู อกตัญญูกตเวที คนมองป้าแตนเป็นคนอย่างนั้นไป แล้วเป็นยังไงแต่ก่อนปล่อยให้คนอยู่คนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่คนทนไม่ได้ ด่าตาด่ายาย โอ้ยกูจะด่ายายสมควรเนี่ยด่าจนให้มันตรอมใจตาย มันเลี้ยงลูกมันภาษาอะไรล่ะ